กลับมาพบกับทีเด็ดซัดเต็มข้อกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นการเจอกันระหว่าง Getafe พบกับ Besiktas ประจำค่ำคืนนี้ครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่าง Getafe นะครับ ช่วงนี้ฟอร์มแผ่วลงไปพอสมควรเลยนะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงกับย่ำแย่อะไรครับ วันนี้เป็นเกมในบ้านดูแล้วโอกาสเชือดคารังมีสูงเลยนะครับ ส่วนความพร้อมของทีมเยือนอย่างเบซิกตัสนะครับ ถึงแม้ชื่อชั้นอาจจะดูเป็นรองนะครับ แต่ฟอร์มและ skill นี่ไม่หนีกับฝ่ายเจ้าบ้านเลยนะครับ ยิ่งบวกกับผลงานช่วงหลังของพวกเขาเข้าไปอีกนะครับ ผมว่าเกมนี้เบซิกตัสน่าเชียร์กว่าครับ เกมนี้มองแล้วเบซิกตัสจัด 3 แต้มครับ
สามารถรับทีเด็ดแม่นๆเพิ่มเติมได้ที่ @88online01 นะครับ ก่อนจะจากกันไปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องทีเด็ดซัดเต็มข้อกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ